ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Biker Revolution วันนี้เราจะพาไปรู้จักรถ Naked Sport ที่หลายคนรอคอย การเปิดตัวรุ่นล่าสุดที่ยังคงความดุดันในสไตล์ Neo Sport Cafe แต่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีกับ Honda CB650R รุ่นปี 2025 ที่กลับมาในโฉมที่เฉียบคมขึ้นแข็งแรงขึ้น และพร้อมตอบสนองผู้ขี่ในทุกรูปแบบการใช้งาน เริ่มจากภาพรวมของรุ่นนี้กันก่อน CB650R เป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Honda ในกลุ่มรถสปอร์ต naked ระดับกลาง ด้วยบุคลิกที่ผสมระหว่างความคลาสสิกแบบคาเฟ่เรเซอร์กับความล้ำสมัยของรถสปอร์ตยุคใหม่ ปี 2025 Honda เน้นการปรับดีไซน์ให้ดูสมบูรณ์แบบขึ้น เพิ่มความเฉียบคมในเส้นสายรอบตัวรถ ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมกว่าเดิม มาพร้อมลุคที่พร้อมใช้งานได้ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เข้าสู่รายละเอียดด้านดีไซน์รุ่นปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ไฟหน้าแบบทรงกลมแต่ปรับดีไซน์ภายในใหม่ให้ดูทันสมัยและให้ความสว่างมากขึ้น ชุดแฟริงด้านข้างได้รับการออกแบบให้สั้น กระชับและดูสปอร์ตมากกว่าเดิมถังน้ำมันทรงเหลี่ยมคมชัดขึ้นช่วยเสริมความดุดันของตัวรถขณะที่เฟรมเหล็กทรงเพชรยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ CB650R แต่ได้รับการปรับความแข็งแรงและน้ำหนักให้เหมาะสมขึ้นเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น ด้านเครื่องยนต์ CB650R ปี 2025 ยังใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 649 cc ที่เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้ มอบเสียงเครื่องยนต์ที่หวานลื่นและรอบจัดแต่มีการปรับจูนใหม่เพื่อให้การตอบสนองคันเร่งดีขึ้นในรอบต้นและรอบกลาง พร้อมผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ระดับโลก ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองให้ความรู้สึกทรงพลังและเนียนกว่าเดิม เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ 95 แรงม้า และแรงบิดราว 63 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งสนุกและขี่ง่าย ระบบส่งกำลังยังคงใช้เกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มขึ้น และลดอาการล้อล็อกเมื่อ change เกียร์ลงแรงๆทำให้ผู้ขี่สามารถควบคุมรถได้มั่นคงขึ้น โดยเฉพาะในจังหวะเข้าโค้งแรงๆ ด้านช่วงล่างถือว่าเป็นจุดเด่นของปี 2025 เพราะ Honda เลือกปรับเซ็ตโช้คหน้าแบบ Upside Down ของโชวะและโช้คหลังปรับค่าใหม่เพื่อให้เหมาะกับการขับขี่หลากหลายรูปแบบ โช้คหน้า SF FBP ทำงานได้แม่นยำและให้ความรู้สึกกระชับขึ้นในการเข้าโค้ง ส่วนโช้คหลังมีความนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสบายในการขี่ทางไกล ระบบเบรกเป็นแบบดิสคู่ด้านหน้า พร้อมคาลิปเปอร์เรเดียนเมาส์และด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับระบบ ABS 2 ช่องทางเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะถนนลื่นหรือการเบรกฉุกเฉิน Honda ตั้งใจให้ CB650R เป็นรถที่ขี่ง่ายและมั่นใจได้สำหรับผู้ขี่ทุกระดับ ในส่วนของเทคโนโลยีปี 2025 มีการอัปเกรดหน้าจอเรือนไมล์ใหม่ให้คมชัดขึ้น มีฟังก์ชันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนรองรับการแจ้งเตือนต่างๆ และสามารถควบคุมบางฟังก์ชันของมือถือได้จากปุ่มบนแฮนด์ ตัวรถยังมาพร้อมระบบ Honda Selectable Torque Control หรือ HSTC ที่ช่วยควบคุมแรงบิดป้องกัน